สิ้นเดือนอย่าเพิ่งสิ้นใจ รู้จักกันไหมโรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ 3 นาทีได้เงิน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโรงรับจำนำ Easy Money สาขาน้องใหม่นะครับ ของเราเป็นสาขาที่ 73 ของประเทศไทยนะครับ location สาขานะครับ ตั้งอยู่ติดกับห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ลานจอดรถของเราเนี่ยกว้างโล่งโปร่งสบายนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เชื่อว่าพูดถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงได้อยากรู้นะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง งั้นตามผมมาเลยดีกว่าครับ โรงรับจำนำของเราเป็นโรงรับจำนำรูปแบบใหม่นะครับ ดีไซน์ให้เห็นถึงความหรูหรา luxury ในการเข้ามาใช้บริการในการจำนำนะครับ และได้รับการวิเคราะห์ทรัพย์โดยผู้เชี่ยวชาญ รับรองลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยจะได้ราคาที่พึงพอใจกลับไปอย่างแน่นอนครับ โรงรับจำนำ Easy Money ของเรารับจำนำอะไรบ้างครับ
โรงรับจำนำของเรานะคะ รับจำนำสินค้าหลากหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำเครื่องประดับเพชรพลอย สินค้าแบรนด์เนม กระเป๋า นาฬิกา สินค้าไอที หากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทรัพย์เป็นเงินสดนะคะ ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากค่ะ ดอกเบี้ย 0.99% ตั๋วนาน 6 เดือนค่ะ
ไม่เพียงแต่อัตราดอกเบี้ยที่แสนถูกนะครับ โรงรับจำนำของเรายังสามารถทำธุรกรรมผ่านแอปได้นะครับ เพียงลูกค้าค้นหาคำว่า Easy Smart นะครับ ซึ่งสามารถค้นหาได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ สะดวกง่ายปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ และอีกหนึ่งจุดบริการที่สำคัญที่พลาดไม่ได้นะครับ คือโรงรับจำนำ Easy Money ของเรา มีการวางขายทรัพย์หลุดจำนำมือ 2 ของแท้ 100% ซึ่งจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ อย่าลืมนะครับโรงรับจำนำ Easy Money ของเราตั้งอยู่ติดห้างแฟชั่นไอแลนด์ถนนรามอินทรานะครับ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์อย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ